ครับก็วันนี้นะครับก็อยู่ผม Snake Thailand กัน อีกแล้วนะครับผมนะ ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตน้อง งูเขียวพระอินทร์ของผมนะคะก็คือน้องเถาวัลย์นั่นเอง นะก็ นั่นแหละ แล้วก็ได้เปลี่ยนกล่อง อันนี้เป็นกล่องน้องเถาวัลย์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เปลี่ยนกล่อง ส่วนกล่องนี้ก็เป็นกล่องของน้องดุของเรา ก็คือน้องฟางแหละ น้องดุ ที่ถ่ายอัปเดตเมื่อเช้าไปนะ ถ่ายอัปเดตเมื่อเช้าไปแบบว่าฉกมือ ไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ล้วงเราได้เลย ครับเขียวพระอินทร์ ตัวนี้ถ้าใครยังไม่รู้ก็ชื่อน้องเถาวัลย์นะครับ นี่เลยนะ น้องเถาวัลย์นะครับ นี่ โดย กล้องไม่โฟกัสอ่ะ ถ่ายมือเดียวขอโทษ ถ่ายมือเดียวนะขอโทษ ถ่ายมือเดียวนะ ก็จะยากลำบาก นิดนึงนะ นี่นะ งูเขียวพระอินทร์เขาเป็นงูที่พิษอ่อนไม่อันตรายนะครับ ไม่มีอันตรายอะไรเลย นะครับกินจิ้งจกกบเขียด เหมือนเดิมเป๊ะ จิ้งจกกบเขียดนะครับ กินแบบนี้นะ ก็ ตัวนี้ เถาวัลย์นะครับ ขนาดเปลี่ยนกล่องนี้ก็ยัง แบบว่า ขี้แบบว่าอะไรเขาเรียกไง อยากรู้อยากเห็นเหมือนเดิมนะครับ ขนาดเปลี่ยนกล่องใหม่นะ ก็นั่นแหละนะนิสัยส่วนตัวของงูนะ นิสัยส่วนตัวของเจ้านี่ก็คืออยากรู้อยากเห็น นะครับ มือเคาะกล่องไม่ได้เลยจะเลื้อยมาหาเลยนะ อยากรู้อยากเห็นนะ ก็ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะ สาวออกมาแล้ว เปลี่ยนเช็ดชู่เลยดีกว่า น้องคนนี้เนี่ยเขาติด เข้าไปในแกนกระดาษเช็ดชู่นะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเอาวิ่ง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 งูตะเลิดงูตะเลิด งูตะเลิดนะงูตะเลิดสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วนะงูตะเลิดงูตะเลิด ตอนที่ตะเลิดน่าจะถ่ายไม่ค่อยชัดแล้วเพราะว่าผมมัวแต่มอง ไม่ได้มองกล้องอะไรเลย เดี๋ยว นะ ผมใส่เข้าไปในแกนกระดาษทิชชู่ก่อนเฮ้ยอย่าตะเลิดดิ เข้าไปลูก เดี๋ยวขอให้มันไปอยู่ในแกนกระดาษทิชชู่แป๊บนึง โอเคครับตอนนี้น้องเขาก็เข้าไปในแกนกระดาษทิชชู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันอยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวเปิดไฟฉายแป๊บ เดี๋ยวใช้แป๊บนึงนะครับเปิดไม่ได้อีก เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่เปิด เปิด เอ้ยเปิดไม่ได้ ตามนั้นนะครับ โอ้ยกล้องตกกล้องตก นี่คือกล่องของ คุณ บักทวันนะครับ ที่เปลี่ยนกล่องกับน้องฟาง ตัวดูของเราเอาน้ำออกก่อน นี่คือน้ำนะครับ ไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ ถือกล้องคนเดียวนะนี่กิ่งไม้ ของน้องฟาง แต่ว่ากล่องกลายเป็นกล่องของคุณถวันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เก็บทิชชู่นะ ถ้าเป็นทิชชู่เนี่ยก็จะแบบว่ารวด เก็บได้ง่ายแบบสบายนะรองพื้น ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้เป็นทิชชู่นะ ถ้าเป็นงูที่ไม่ได้เลี้ยงชื้นอะไรผมก็จะใช้เป็นทิชชู่นะ ง่ายๆสบายๆแล้วก็เปลี่ยนแค่ทิชชู่ใหม่ เดี๋ยวทิชชู่ใหม่มารองแป๊บนึง วางกล้องไว้ ตรงนี้แล้วกันนะมุมบนมุมบน นะครับ มุมบนมุมบน ครับ ก็เปลี่ยนกันเลยนะครับ นี่คือเช็ดชู่ที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ ขอฉีกกระดาษทิชชู่แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่ นะครับก็ ปูไปเลยนะครับกล้องไม่ โอเคประมาณนี้แล้วกันขอโทษด้วยถ้าไม่เห็นนะครับ ก็ปูประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็กิ่งไม้ใส่แค่นั้นเองนะครับ กิ่งไม้ใส่ลงไป แค่นั้นนะแค่นั้นใช่แค่นี้แหละ ประมาณนี้ นะครับผมนะ ประมาณแค่นี้แล้วก็ นี่จะเป็นถ้วยน้ำถ้วยน้ำห้ามขาดเลยนะ โอเคครับก็ตอนนี้ผมก็จะเอางูเข้าไปได้เลยนะ แค่นี้นะ เอางูเข้าเลย โอ้ย ชอบตะเลิดนะครับชอบตะเลิด โอ้ย จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน เดี๋ยวขอถ่ายมุมบนแล้วกันนะครับ ได้ที่วางกล้องใหม่แหละนี่คือเขียวพระอินทร์นะ โอ้ย เข้าบ้านยากสุดแล้วไอ้เหี้ย โอเคเรียบร้อยโอ้ยกล้องตกกล้องตก กล้องตก ก็ปิดฝา นะ ปิดฝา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  ไฟเรียดนะครับเจ้านี้ โอเคครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ นะ